What I got, you got to give it to your mama. What I got, you got to give it to your papa. What I got, you got to give it to your doctor. You do a little dancing and you drink a little water. What I got, you gotta get it, put it in you. What I got, you gotta get it, put it in you. Give it away, give it away, give it away now. Give it away, give it away, give it away now. Oh, oh yeah.
ช่วงตามสืบ สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันนะฮะกับตามไปดูทั่วไทยแล้วนะฮะ วันนี้เราก็อยู่บนรถแดงครับกำลังจะนั่งจากเชียงใหม่ไปจังหวัดลำพูนกันฮะ
ฮะ
เพราะว่าจังหวัดลำพูนเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่มีความเก่าแก่มากที่สุดในอาณาจักรล้านนาเลยนะครับผม
ล้านนาเรามีผู้ร่วมทางมาด้วยสองคนฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะสอบถามเขากันว่าเขากำลังไปณที่ไหนแล้วก็
ไปที่เดียวกันหรือเปล่า
มีแฟนหรือยัง
เฮ้ย
เฮ้ยมีไปที่เดียวกันหรือเปล่าฮะลองถามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะวันนี้
ชื่อต้องค่ะ
ชื่อต้องเหรอแล้วคนนู้นนะฮะ
ต้อง อีกคนเนี่ย
ชื่อเอค่ะ
กำลังไปไหนฮะ
ไปปลายค่ะ
ไปไปไปกับตอนเนี้ย
ไปไปไล่เลยเหรอไล่เราไปไป
ไปไปไปโอเค
ไป
ได้
ไปไป
มันไม่ไปสักทีละค่ะมันไม่ไปสักทีละค่ะ
ลงไม่ได้อ่ะ
ทำไมถึงมาที่เหนือฮะทำไมไม่ไปใต้อะ
ช่วงปีใหม่มันก็ต้องมารับอากาศเย็น หนาวหนาว ใช่
แล้วไม่เอาแฟนมาเหรอฮะ
หาแถวเนี้ยแหละ
น่าจะโอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวเราไปตามสืบกันให้ที่จังหวัดลำพูนว่า
มีอะไรบ้าง
มีอะไรเด็ดมั่งนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
โอเคตอนนี้ก็ระหว่างทางไปลำพูนนะฮะก็จุดหมายปลายทางของเราตอนนี้ก็มีปัญหานิดนึงเพราะว่าลุงคนขับรถเนี่ย ก็ไม่ใช่คนพื้นที่ที่คนลำพูนนะนะเป็นคนเชียงใหม่ก็ต้องมาถามคนลำพูนอยู่ว่าที่เราจะไปมันอยู่ตรงไหน
ใช่ เออ
คือมาถามเส้นทางของของลุง
ฮะ
ว่าคุณลุงเนี่ยอ่าเขาเป็นคนอ่าในท้องที่แล้วก็มาถามเส้นทางเขาว่า
อันนี้ลำพูนแล้วครับ
อ่าแล้วเขาเล่าเขตลำพูนแล้วเรา
นี่เขตลำพูนแล้วครับเขตลำพูนแล้ว
เลยสะพานก็เลี้ยวเข้าไปแล้วก็ เข้าไปในกากปลาหิวเลย
อีกไกลมันไม่ไกลนะ
ไม่ไกลไม่ไกล
เหยียบไปนะ
ฮะ
ขอ
หิวหิวอะไร
ซัดเลย
เหยียบเลย
หิวข้าวเหรอ
ปวดขี้ปวดขี้ปวดขี้
เอาแล้วฮะคุณผู้ชมก็นั่งรถมานะฮะก็มาถึงแล้วนะฮะกับจังหวัดลำพูนครับ
นี่ถ้าไม่เชื่อนะฮะมองข้างหลังผมพี่แจ็คเลยครับผมศาลากลางจังหวัดลำพูน
ก็อย่างที่สังเกตไปนะฮะก็เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆแตกต่างจากเชียงใหม่นิดนึงก็เชียงใหม่จะเป็นเมืองใหญ่หน่อยลำพูนเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆครับก็เข้ามาเนี่ยก็จะเห็นวิถีชีวิตคนเนี่ยก็รถไม่ติด
ดูสงบนะพี่แจ็คนะ
ดูสงบดูเงียบดูช้าๆ
ดูต่างจากพี่อะผมเพราะว่าเราเป็นคนเร็วๆเราต้องสำหรับเราต้องเหมาะกับเชียงใหม่
คนเร็วๆหรืออะไรนะ
คนเร็วๆหรือคนเร็วๆ
เร็วๆฮะ
คนเร็วๆนะครับ
เร็วๆครับพี่แจ็ค
โอเคก็เดี๋ยวเราไป เจาะหาในจังหวัดลำพูนดีกว่าว่าในจังหวัดลำพูนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมแล้วก็คนที่นี่เนี่ยเขาอยู่กินกันยังไง ไปเที่ยวกันที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราไปถามข้อมูลคนแถวนี้กันเลยนะครับผม
ไปเลยฮะ
ตามไปกันเลยครับ
ตามเลยฮะ
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในจังหวัดลำพูนแล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาหาข้อมูลก่อนดีกว่านะฮะแล้วก็การหาข้อมูลที่ดีที่สุดนะฮะก็คือการถาม
คนพื้นที่
คนในพื้นที่นะฮะตอนนี้เนี่ยแจ็คก็เลยอยู่เนี่ยครับตลาดสดครับผมก็เดี๋ยวในตลาดสดอ่ะคนเยอะดีข้อมูลน่าจะเยอะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันดีกว่านะฮะว่าที่ลำพูนเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างไปถามพวกพี่เขาเลยครับ ถามอะไรหน่อยลำพูนมีที่เที่ยวที่ไหนน่าสนใจป่ะครับ คนจะมาลำพูนเนี่ยต้องมาทำอะไรบ้าง
มาวัดพระธาตุได้ไหม
พระธาตุ
วัดพระธาตุหริภุญชัย
ฮะ
ไทยลานเจ้าแม่จามเทวี
ลานเจ้าแม่จามเทวี
ค่ะลานกูช้างกูม้า
กูช้างกูช้างกูม้า
ที่ดังที่สุดคือวัดพระรอดเนาะ
หลักๆก็จะเป็นวัดเพราะว่าที่นี่เป็นเมืองเก่า
เมืองเก่าเมืองล้านนา
เมืองล้านนา
เมืองบุญแห่งล้านนา
เมืองบุญแห่งล้านนาเลย
ทำไมถึงคำว่าทำไมต้องลำพูน
รำคือประเภทที่ว่าเออร่ำรวยประมาณอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อก่อนเนาะ
ร่ำรวยพูนสุข
เพิ่มพูนเพิ่มพูนพูนสุขประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าจะกินนะครับเรื่องกินนี่ต้องไปฝากท้องที่ไหนกันได้ครับที่ลำพูน
ที่ก๋วยเตี๋ยวลำไย
ก๋วยเตี๋ยวลำไย
ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
ฝั่งตรงข้ามวัดพระธาตุหริภุญชัย
อ๋ออยู่ฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
มาลำพูนต้องมากินอะไรครับ
มีอะไรของกินเด็ดๆบ้างฮะอยากรู้อะไรเด็ดอร่อยอร่อย
กับข้าวสุกอร่อย
กับข้าวเลยนะครับ
กับข้าวเป็นเนื้อเนื้อหมูไก่
เนื้อหมูกับเนื้อไก่
อ่า
เอออร่อย
อร่อยดี
อันนี้คือที่ป้าชอบเองหรือเปล่าเนี่ย และสถานที่เที่ยวฮะ
เจ้าแม่จามเทวี
ครับของอร่อยของลำพูนมีอะไรกระเจ้า
ก็มีแค่หมูไส้อั่ว
แคบหมูไส้อั่ว
ก๋วยเตี๋ยวลำไย
ก๋วยเตี๋ยวลำไย
หัวมุงเนี่ยก๋วยเตี๋ยวลำไยอร่อย
ตรงวัด
ตรงวัดหน้าวัดพระธาตุ
อ๋อหน้าวัดพระธาตุ เอาละครับคุณผู้ชมก็อย่างที่พี่ๆในตลาดบอกเมื่อกี้มานะฮะว่าถ้าจะให้ถึงลำพูนเนี่ย
ต้องมาสักการะเจ้าแม่จามเทวี
ใช่ครับตอนนี้เนี่ยข้างหลังเราก็เป็นเจ้าแม่จามเทวีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปสักการะเจ้าแม่ก่อนนะฮะจะได้ถึงลำพูนสักทีหนึ่ง
ใช่ฮะ
อันนี้เราก็อยู่กับพี่นัทนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะถามพี่นัทก่อนนะครับผมว่า
ค่ะ
ประวัติของพระจามเทวีเนี่ย
พระนางจามเทวี
อ๋อเรียกว่าพระนางจาม
พระนาง
ใช่ค่ะแต่คนลำพูนเขาเรียกเจ้าแม่
เทวีนะครับ
เจ้าแม่จามเทวี
เจ้าแม่จามเทวี
จ้ะ
ท่านเป็นใครครับ
ท่านเป็นลูกสาวเจ้าเมืองละโวเมืองลพบุรีค่ะ ท่านมีพระอาจารย์เป็นพระฤาษี
ครับ
ชื่อว่าฤาษีวาสุเทพ ฤาษีวาสุเทพเนี่ยมาสร้างอ่าเหมือนอาสมอะเนาะ ปฏิบัติธรรมอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
แล้วกำหนดอาณาเขตเมืองลำพูนไว้ แล้วก็ไม่มีคนปกครองเมือง คือหาคนที่เหมาะสมไม่ได้นะตอนนั้น
อืม ครับ
แล้วท่านเคยเสี่ยมสอนวิชาอาคมต่างๆให้กับพระนางจามเทวีมา ก็เลยคิดถึงลูกศิษย์ว่าเออฉันมีลูกศิษย์เก่งเนาะ
อืม
น่าจะอัญเชิญมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยเหมือนให้คนนำสารไปทูลเชิญ
นำสารไปลพบุรี
ถูกต้อง
ครับ
ไปที่ลพบุรีแล้วก็เดินทางเข้ามาเป็นเหมือนสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าปกครองเมือง
ครับ
พอพอครองเมืองได้เจ็ดวันเนี่ยท่านก็เกิดลูกชายฝาแฝดสองคน
ครับ
ก็ก็สืบทอดบ้านเมืองต่อจากท่านมาในในการต่อไป
ถ้าพูดถึงลำพูนหน่อยครับก็ลำพูนนี่มันคืออะไรครับแปลว่าอะไร
ใช่ทำไมต้องลำพูน
ทำไมต้องลำพูน ลำไยลำพูนคนดีหรือเปล่าคะลำพูนเป็นเมืองที่เมืองเก่าอะค่ะยังคนเป็นยังคงเป็นคนพื้นฐานดั้งเดิมยังไม่มีคนนอกพื้นที่หมายถึงจังหวัดอื่น
อืม
เขามาอยู่กันมากนักเป็นคนจิตใจงามค่ะยังเป็นคนช้าๆ
อื
สบายๆวิถีชีวิตง่ายๆค่ะแล้วก็มีน้ำใจ
มครับ ครับ
อาจจะเป็นเมืองผ่านที่สายตรงวิ่งขึ้นเชียงใหม่เลยอะไรเงี้ยนะคะแต่แวะเข้ามาแล้วคุณจะรู้ว่ามันมีอะไรที่มากมายเป็นเมืองเก่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปีแล้ว
โอ้โห
อื ม
ตอนนี้ก็หิวกันแล้วครับ
ค่ะพอ
ก็พี่แนะนำที่ไหน อร่อยอร่อยบ้างครับ
อืมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยดีไหม
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยครับ ฮะขออภัยก๋วยเตี๋ยวหมดค่ะ
คือแบบกว่าจะถึงนะฮะ คือมัน ป้าครับ กว่าผม
ลงเครื่องมาปุ๊บผมมาปุ๊บมาอยู่เชียงใหม่ปุ๊บมาลำพูนเนี่ยปั๊บเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวลำไย
โอ้
มีเหลือเศษไหมฮะ
วันนี้ป้าเสียใจจริงๆคุณมาสายไปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆวันนี้ป้าหมดตั้งแต่บ่ายโมงกว่านะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้มีงานที่เชียงใหม่
หมูตุ๋นลำไยอ่ะ หมดตั้งแต่กี่โมงครับ อ๋อ อืม
งานพืชสวนโลกเพราะฉะนั้นก็จะมีคนมาเยี่ยมเชียงใหม่มาเที่ยวเชียงใหม่เที่ยวลำพูนและไม่ได้บอกล่วงหน้าป้าก็เตรียมตัว
เจ้า ขอกินน้ำซุปได้ไหมอ่ะ
มีลำ
ตอนนี้อะไรก็ไม่เหลือจริงๆเหลือแต่คนขายค่ะรับไหมคะ
มีลำไย ลำไย นั่นน่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลำไยนี่ก็หมายถึงป้าเอาลำไยอบแห้ง
อยากเห็นหน้า
ครับ
นะคะลำไยอบแห้งแล้วเอามาตุ๋นกับซี่โครงหมู
เจ้า
โดยที่ไม่ใส่ผงชูรสเลย
เจ้าโหไม่ละแน่นอน
โดยใช้ความหวานของลำไยแทน ไม่ต้องเติมสารปรุงแต่งตัวอื่นอย่างเช่นผงชูรสน้ำตาลกรวดอะไรนี้ป้าก็จะไม่ใช้ใช้ความหวานของลำไยแทน
อืม
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวสุขภาพได้อย่างหนึ่ง
อร่อยไหมฮะ
ครับ
อร่อยมากค่ะ
ทำไมป้าไม่เก็บไว้พวกผมอ่ะ
ทีนี้คุณโทรศัพท์มาสิคะ <laughs> ป้าจะ ทำไว้เพื่อคุณเลยจะให้เป็นพิเศษ
อ๋อวันนี้คนเยอะวันนี้คนเยอะ
อะไรครับ
ค่ะวันนี้
เฮ้ย เอาเลย พูดเลย
มันจะแดนกันอยู่
พูดเลย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยแล้วนะครับผมที่เราไปถาม
ครับผม
ชาวบ้านแถวนี้นะฮะว่าที่ไหนเนี่ย เอ่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ใช่
เขาบอกมาว่าให้มา
นี่
ไหว้พระที่วัดพระธาตุหริภุญชัยกันนะครับเพราะว่าพระธาตุที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เดี๋ยวเข้าไปดูความสวยงามข้างในกันดีกว่า เอาลงไป สูงไปพี่ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวมาถามเรื่องราวของวัดพระธาตุหริภุญชัยนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวให้หลวงพี่เป็นคนช่วยบอกแล้วกันว่าผมสงสัยเมื่อกี้ครับว่าทำไมตรงพระธาตุเนี่ยเขามีป้ายว่าห้ามผู้หญิงเข้า
ใช่ครับ
อ๋อ มันเป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่สมัยนานละ
ครับ
เพราะว่าพระธาตุทางภาคเหนือเขาจะสร้างไว้ใต้ดินฮะแล้วก็จะสร้างตัวจริงอยู่ข้างบน
ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ย เวลาสร้างอะไรเขามักจะลงคาถาอาคมไว้ แล้วก็ผู้หญิงเวลามีประจำเดือนเขาถือเป็นของสกปรก
อ๋อ อ๋อครับ
เลยไม่ให้เข้าใกล้บริเวณของพระธาตุ
เดี๋ยวจะเสื่อม
ใช่ครับ
จะเสื่อม
แล้ววัดหริภุญชัยธาตุพระธาตุหริภุญชัยนี่คือเป็นวัดคู่จังหวัดลำพูน
จังหวัดลำพูน ก็เป็นเป็นเมืองเก่าเป็นเมืองของเจ้าอาทิตยราช
ครับ
เป็นวังเก่าตรงนี้
เอาข้างหลังครับข้างหลังนี่คืออะไร
เอ่อหลังตึกแดงๆเนี่ยครับ
หอ หอพระไตรปิฎก
เก็บของ
เก็บเก็บพระไตรปิฎกครับ
สุดท้ายนี้ให้หลวงพี่ช่วยให้พรพวกผมแล้วก็ทีมงานตามไปดูทั่วไทยด้วยนะครับ ขอน้ำมนต์ลงซะหน่อยครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณอิ่มสะดวกที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับเคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกจ่ายใกล้ทุกเวลาครับ
ก็อย่าลืมนะฮะประเทศไทยมีอะไรให้น่าค้นหาอีกมากมายเลยนะครับ
ฮะ
ก็ที่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปค้นหากันต่อยังลำกันต่อครับ
ลำอะไรวะพี่
ลำวงมั้งไม่ใช่ลำปาง
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวเราไปเลยกันลำปางครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็หารถไปกันต่อครับ
ยิงยาวฮะ
ช่วงตามสืบ สนับสนุนโดย หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น